เดี๋ยวทุกคนจะเห็นหน้าพี่ตอนเล่นเกมไม่ชัด
ดีบีทำไมยิงเยอะจัง
กลัวทุกคนจะเห็นความหล่อไม่ชัดไงครับ ใหญ่อะไรขนาดนั้นก็อยู่แล้วอะครับใหญ่ทุกอย่างอยู่แล้วอะครับ อยากดูเกมครับ
มีรถบิ๊กฟุต
อยากดูเกมต้องช่องอื่นครับอยากดูพี่ต้องช่องนี้
เอาบิ๊กฟูดเข้าวงเลยดีกว่า
อ้าวทำไมไม่เอาหน้าเต็มจอไปล่ะก็ไม่บอกล่ะนี่ไง หลอมหลอม จัดไป เฮ้ยมันมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันโดนไปเยอะเลยอ่ะโดนหนักเลย
So now we Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.
กลับไปวางที่เดิมอ่ะกูวางตรงไหนแล้วทีเนี้ยมุมหล่อกูไปไหนละ มุมนี้หรือเปล่า ใช้ได้ใช้ได้โอเครอละ รีวิวรองเท้าด้วยเลยครับ โอ้โห รีวิวรองเท้านี่เป็นช่องอะไรเนี่ยพี่เป็นแฟน <coughs> พี่แนนเหรอครับ ไม่ใช่ครับอีแนนมันเป็นคนรับใช้พี่เองครับเป็นขี้ข้า ของพี่เองนะครับ ระหว่างนั้นเรามากินปลาหมึกกันก่อนทุกคน โอ้นี่มันลาปลาหมึกย่าง โอ้นี่มันปลาหมึกย่างดูน้ำจิ้มกำลังหยดติ้ง หยดอีกติ้งสิ หลังจากนั้นโฟกัสมาที่หน้ากูที่มองปลาหมึกอยู่ตอนนี้ โอ้โห อ้าวสรุปเลยกล้อง เอาใหม่อีกรอบ โอ้เชี่ย เป็นยังไงล่ะ หิวละดิ
Oh no!
หอม หวาน กรอบ ไหนนะชิมผักดิผักสดไหม อืม โคตรสุดอ่ะทุกคน
จับสามกับผมอันหนึ่งนะ
ได้ฟรีๆพี่จะพยายามให้ได้ที่หนึ่งนะ
ไม่ใช่เรา
เอาพี่เอา เอาเยอะผม
เดี๋ยวทุกคนจะเห็นหน้าพี่ตอนเล่นเกมไม่ชัด
ดีบีทำไมยิงเยอะจัง
นี่มา
มีมีรถมาข้างหลังนะครับ
มีรถมา
มีรถมามีรถมา
ก็ได้อ่ะครับ ยิงมัน
ตัวเดียวตัวเดียว
เอาเลย
ยิงรถเลยพี่ สองตัวสองตัว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง บึ้ม
ฉุบกันอยู่ ไม่โดนพี่บิ๊กโดนดิ
ล้มล้ม
พี่บิ๊กไม่โดน
ล้ม
อยู่อยู่อยู่บนป้อมครับอยู่บนป้อมอีกสอง คิดหน่อยครับ
อ่า W สองป้อมเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
W สองป้อม
ป้อมที่เราวิ่งมา
จะเช็คให้
โอเคได้แล้ว
ที่เทมันขึ้นป้อม
โคตรเอาจริงอ่ะทุกคนดูสิ ใหญ่เกิน <laughs> หน้าใหญ่เกินเออได้ไหมแบบนี้ได้ไหม ใหญ่อะไรขนาดนั้น กลัวทุกคนจะเห็นความหล่อไม่ชัดไงครับ อยากหล่อเหมือนช่องอื่นๆเขา
มีมีปืนปิ้วๆไหมพี่
มีครับปิ้ว
มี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 
ผมมีอยู่ผมมีอยู่
ๆใหญ่อะไรขนาดนั้น ก็อยู่แล้วอะครับใหญ่ทุกอย่างอยู่แล้วอะครับ
มีมีใครเอาไปสามไหมครับผมมีอันนึง
มองไม่เห็นเลยจอหน้าพี่ใหญ่จัง
เอาพี่เอา
พี่พี่ไม่ได้ stream ให้ดูเกมพี่ stream ให้ดูหน้าพี่นี่แหละน้องๆอยากดูเกมครับ
มีรถบิ๊กฟูดอะ
อยากดูเกมต้องช่องอื่นครับอยากดูพี่ต้องช่องนี้
เอาบิ๊กฟูดเข้าวงเลยดีกว่า
เมื่อกี้พี่เอ็กเข้ามาดูเขาว่าหน้าจอใหญ่เกินอย่างนี้เหรอ
พี่พี่เอารถเข้าวงเลย
ซ้ายมีคนซ้ายมีคน
พี่พี่ผิดไปแล้ว
ระวังตัวซ้อนนะครับ
ว้าว
วงเดียว
เรียบร้อย headshot ไปอีก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หมดแล้วนะ
ข้างหน้า
อุ้ย
หกสิบพี่
จะแตกแล้ว จะแตกแล้ว
ชิดชิดชิดไหนพี่
โอ้บ้านเอลบ้านเอล
มันมี เอ ดับเบิลยู กับ ค่ะ เอ เอ ดับเบิลยู กับสกา
เรียบร้อย ลูกซองก็ต้องห่างๆ
ว้าว
โอ้โห เจ็ดเก้า
โอ้โห แล้วมึงโดดมาซ้อนกันไอ้สัส เมื่อกี้ก็ดีแล้วแต่เป็นคนติดเล่นสนุกสนานแบบนี้แหละ ลดหน้าพี่ลงหน่อยสิ
กระเป๋าสอง
โอ้โหไม่มีใครอยากดูพี่เลยเหรอ อยากดูแต่เกมเหรอเสียใจว่ะ อ่าอ่าโอเคไหม อ้าวทำไมไม่เอาหน้าเต็มจอไปล่ะก็ไม่บอกล่ะนี่ไง หลอมหลอม จัดไป มิติใหม่แห่งการเล่นเกมพวกมึงเอานี่นี่นี่เดี๋ยวจัดให้
เล่นเล่นสกาแล้ว เอ็มพี สี่ศูนย์ข้างบนก่อน
อ่าอยู่ข้างล่างเลย
นะ โอเคปะ โอเคนะ
ขาตั้งยังไม่มีเลย
มิติใหม่แห่งการเล่นเกม โอเคปะตรงกันนะ ติดตลกไปอีก ทีเด็ดนะครับผม
เจอเลย
นะเกมชัดไหมทุกคน
ข้างนอกดิ ฝั่งนี้
ไม่ได้เน้นฝีมือครับผม
มีคนเอาเก็บเสียงปะ
อ่า
ไม่มีใครทำแน่นอนแบบนี้เชื่อพี่ เป็นการเล่นเกมแบบดู reaction
เลิกเล่นดีกว่าไปดูพี่ไปดูพี่บิ๊ก stream
อ่าจบแล้ว
อยากเห็นหน้าพี่บิ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ้องตาระวังท้องนะ ยิ้มกระชากใจหน่อยพี่ กูว่าไม่ใช่ยิ้มแล้วเนี่ยเหมือนหมาแยกเขี้ยวอ่ะ ออกมาก่อน น้องเขาบอกว่าอยากเห็นเวอร์ชั่นเอาจริง
เก็บเสียงนะ
เก็บเสียงมีสองอันนะ เก็บเสียงหมดตี้ไปเลย
เอามาพี่ งั้นก็เอามาเลย
เวอร์ชันเอาจริงเวอร์ชันเอาจริง
เอาเอาติดตัวไว้ก็ได้พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นึกว่าคนมานึกว่าคนมา
อะไรพี่บิ๊ก
พี่หลอนเสียง
พี่บิ๊กเก็บเสียงไหม
เก็บเสียงเหรอ เก็บเสียงไม่ไม่เอาครับ ตอนนี้อยากได้ เอ อาร์ สักกระบอกหนึ่งอะไรก็ได้ จริงจังก่อนจริงจังก่อนทุกคน
โอ้โหสามตัวสี่ตัว airdrop ข้างหน้า
แล้วกระตุก ตัวแน่เลยครับ ผมมันผมมัน
จอไอวอจอไอวอ ล้มหนึ่ง
เจ็บป่ะพี่
ผมสองผมสอง
หมดหมด
หมดตีครับ
สวย
หมดตี
ดูดูรอบๆรอบ
ล้ำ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 
ไม่ลองรอบ
ล้ำล้ำ
โอเคร้อยนัดได้อยู่
มีกำลังก๊อตนะ
stream ครั้งหน้าอย่าทำแบบนี้นะเอาไม่ชอบเหรอครับ เอาแบบนี้เลยเหรอไม่ได้เหรอได้เหอะน่านะ
โอ้วง
ออกจะน่ารัก ดูพี่เป็นหลักดูเกมเป็นรองโอเคไหม
สักครู่
พี่ stream เกมใช่ป่ะครับไม่ใช่ครับพี่ stream ให้ให้ให้ดูพี่นี่แหละ <laughs> นี่คือการไลฟ์สดโชว์หนังหน้านะครับ หนังหน้าเฮียกเฮียก ไม่ได้โชว์ทักษะการเล่นเกมเพราะฉะนั้นถ้าพี่เล่นกากเนี่ย no comment นะครับว่ากากจังเล่นไม่เห็นเก่งเลยเพราะว่าพี่ไม่ได้มา stream เกม ถ้าพี่บิ๊กลดความอ้วนโอ้โห อายุก็เยอะแล้วเนาะ
แอร์ดับพี่
เดินก็เหนื่อย จอเกมเล็กไปเหรอครับ
ไม่เห็นนะครับ
ได้ได้จอเกมเล็กไป
โรงเรียนไหมพี่
เพิ่มให้หน่อยนึงอ่ะโอเคไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู
ผมดูบนเขา
เหมือนหล่อไอเวนอีแนนเหมือนสวยอีดอกนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยบ้านฟาร์มมีบ้านฟาร์มเอ็นดับเบิลยูเอ็นดับเบิลยู
อ่าเอส อี ร้อยห้าสิบมาสองตัว สามตัว
ยิงได้ปะยิงได้ปะ
เอ็นดับเบิลยู นะบ้านฟาร์ม
บ้านแนว
เอส อี เอส อี มาสามตัว
ออกแล้วตังจะเข้า
มันไปหลบหลังรั้วแล้ว
หลัง
รู้สึกว่ามันต้องรู้รู้สึกว่ามันต้องเคลื่อนนะหมู่บ้านตรงนั้นเออเดี๋ยวมันต้องเคลื่อนแน่เลยเราก็ขอบวงเหมือนกันอันตรายว่ะ
เอาหลังก่อนเอาหลังก่อน วิ่งไปเราก็โล่ง
บ้าน L บ้าน L บ้าน L เหมือนจะอยากอยาก move
คน
ออกแล้วอะ
มันมันอยู่บนสะพานเลยมันได้เปรียบ
L วิ่ง L วิ่ง มีคนมีคนล็อก จ่อ ice wall ให้จ่อจ่อจ่อ
บนบ้านยังมีอยู่นะบนบ้าน
เจาะไอ้วอลตรงนั้นให้หน่อยพี่
จ่อลูกหนึ่งให้หน่อยจ่อ ice wall ลูกหนึ่ง พอละ
นอกหมอกนอกหมอก
เฮ้ยนอกหมอกก็มาว่ะ
สิบสี่ตัวโอ้โหจะตึงไปไหน
ขอคนนึงขึ้นรถกับพี่นะ
ต้องขับรถขับรถต้องขับรถต้องสามคน
ขอขอคนนึงขึ้นรถกับพี่พี่มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไง
มาวิ่งแล้วขวาวิ่งแล้ว
สิบวิเท่านั้นไม่ทันแล้วต้องต้องมีคนนึงขึ้นรถกับพี่แล้วอะ
ไปไป
พอไหม
ก่อนก่อนก่อนไปกับพี่บิ๊ก
ไปไปเลยครับไป
พี่ไปคนเดียวเหรอชิบหายละงั้นอะ
ไปไป โอ้โหแล้ว
เอาไป
ตามได้
ก่อนก่อนไปก่อนไปกับพี่บิ๊กดิ
โอเคโอเคโอเค
เชื่อใจเราดิ เราอะขับรถระดับปรมาจารย์แล้ว ใช้รถบังใช้รถบัง
วางหลัง โอ้โหเท่หมดที่
ข้างบ้านข้างบ้าน
วิ่งไปบ้านสามหมดแล้ว
อยู่ข้างบ้านพี่ เฮ้ยข้างบนข้างบน ข้างบนนะข้างบน
เอาดิ เอาดิเอาดิยัดกันไป
เกือบตาย
อุ้ยมันมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันโดนไปเยอะเลยอ่ะโดนหนักเลยแหละ
เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียวข้างบน
ล้มสองล้มสอง
สวย
จะต้องเอาจริงแบบไหนอีกอะครับทุกคน ก็ที่หนึ่งแล้วนะครับ ไหนใครบอกได้ที่หนึ่งจะจะจะกดพงกดเพชรอะไรก็กดมานะครับก็แบบหกคิวอะครับ
So now we Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.